สวัสดีค่ะเมจิค่ะ
สวัสดีค่ะ เนียค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทนโจคอนิจิวะอี
เทนโจคุนิจิวะ อีพี
พีหกค่ะ
หกค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนเป็นประจำอีกเหมือนเคยนะคะ ว่าแต่วันนี้เราอยู่ที่เทนโจสาขาอะไรคะพี่เมย์
วันนี้เราไม่ได้มาเทนโจนะคะทุกท่าน
เราไม่ได้มาเทนโจเหรอเอา
ใช่เราไม่มาเทนโจ
แล้วเรามาที่ไหนคะพี่เมย์
วันนี้นะคะเนี่ยกับเมจิค่ะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาพบกับร้านใหม่ค่ะ อีกหนึ่งร้านในเครือของ Ten Group หรือว่าร้านเดียวในเครือเดียวกับเทนโจนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นร้านอะไรนั้นก็คือยังไม่บอกตอนนี้
อืม ก็คือเห็นป้ายร้านขนาดนี้ก็ยังไม่บอก
ก็ยังไม่บอกว่าจะไปบอกข้างใน
<laughs> โอเคถ้างั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วเข้าไปข้างในกันเลยไหมคะ
เออ เออไปเลยแต่ว่าก่อนจะไปนะคะ วันนี้อย่าลืมว่าเราก็มีแจก voucher อีกแล้ว
แจกอีกแล้วแจกเก่ง
แจกอีกแล้วฉะนั้นใช่ใดๆก็คือต้องติดตามจนจบ เพราะแม่งก็คือไม่รู้กติกาเล่นไม่ได้ อดเด้อ
โอเคงั้นเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปเลยจ้า
ไปบ๊ายบายไป ไหนพี่เมย์วันนี้สรุปเราอยู่ที่ร้านอะไรเนี่ย
วันนี้นะคะ เราพาท่านผู้ชมค่ะมาเที่ยวที่ร้านทาไดมะสาขาเอสพนาดรัชดาค่ะ
อื
เออ ร้านใหม่
ม ไหนร้านท่าได้มาเขาต่างกับร้านเทนโจยังไงคะ
ก็คือสำหรับเทนโจนะคะ ก็จะแบบท่านผู้ชมก็จะคุ้นเคยว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างแล้วก็ซูชิแต่ทาไดมะเนี่ยไม่เหมือนตรงที่ทาไดมะเป็นบุฟเฟ่ชาบูเออ
ชาบู
แล้วก็ซูชิได้เลยก็คือซูเชิงซูชิอะราคาต่างๆ เหมือนกันทั้งหมดต่างแค่ว่าเป็นชาบูกับปิ้งย่างเท่านั้นเป็นแบบเป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมได้เลือก
อืมถ้าราคาเหมือนกันแบบนี้แสดงว่าแพ็กเกจทุกอย่างก็เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
อะไรอย่างนี้ ใช่เหมือนทุกอย่างไหนพูดซิมีอะไรบ้าง
อืม ถ้างั้นแพ็กเกจพรีเมียมก็จะเป็นราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกแพลตินั่ม
ใช
แปดร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวก และแพทิก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกเหมือนกันเลยใช่ไหม
อ่ะถูกถูกเก่ง
อ่า ไหนน้องตื่นเต้นแล้วเนี่ย มีอะไรบ้าง น้องชอบชาบูมากเลย
เนี่ยชอบจริงหรือเปล่า
ชอบจริงดิ
ก็สำหรับแฟนพันธุ์แท้ชาบูหรือคนรักชาบูนะคะ ต้องชอบร้านนี้แบบไม่ควรพลาดแบบพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเพราะว่าอะไรเพราะว่าร้านเนี้ยแค่น้ำซุป
อือฮึ อืม
มีทั้งหมดสี่แบบสี่สไตล์
น้ำซุปมีสี่แบบเลยเหรอ
ใช่ยังไม่รวมกับแบบซูชิของหวานใดๆอีกมากมายให้เลือกสรรเพราะฉะนั้นก็แบบไม่เพื่อไม่ให้การแบบเสียเวลา
ค่ะ
เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดู insert แบบใกล้ชิดเกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย
อ่าได้ ไปดูเลย
สำหรับแพ็กเกจของทาไดมะจะมีทั้งหมด สาม แพ็กเกจคือ พรีเมียม สี่เก้าเก้า บวกบวกสำหรับคนรักชาบูและแซลมอน เรามีเสิร์ฟทั้งแซลมอน bamboo roll แซลมอนซาซิมิ ซูชิแซลมอน แซลมอนเมนไทโกะ แซลมอนทรัฟเฟิลช็อต ยำแซลมอน แซลมอนอะโวคาโดช็อต ชาบูก็ไม่น้อยหน้า มีทั้งเนื้อออสเตรเลียส่วนต่างๆ หมูชาบู หมูไม้ไผ่ ปลาหมึก แซลมอน ผักหลากหลาย และนมไข่มุก brown sugar แพลตินัม แปดเก้าเก้า บวกบวก พรีเมียมขึ้นอีกระดับสำหรับคนรักฟัวกรา เนื้อวากิวและกุ้งแม่น้ำ มีเสิร์ฟให้ทั้งฟัวกรา bamboo roll ซูชิฟัวกรา ซูชิกุ้งหวานยักษ์ส้มยูสุ กุ้งหวานฟัวกราทรัฟเฟิลช็อต ฮามาจิเมนไทโกะ ซูชิปลาไหล ซูชิไข่แซลมอน ฮามาจิอะโวคาโดช็อต แพลตินัมซาชิมิ ฝั่งชาบูประกอบด้วย เนื้อวากิวส่วนต่างๆ และกุ้งแม่น้ำ ของหวานมีทั้งไอศครีมโฮมเมด ชิบูย่าฮันนี่โทส แพนเค้กซูเฟ่ และบิงซูไข่มุก brown sugar Prestige หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวก ที่สุดของความพรีเมียม สำหรับคนรักโอโทโร่ เนื้อ เอ สาม ชาบูและปิ้งย่าง เสิร์ฟไม่อั้นทั้งซูชิโอโทโร่ โอโทโร่อะโวคาโดช็อต สลัดสาหร่ายสามสี อูนางิฟัวกรา bamboo โอโทโร่ฟัวกราทรัฟเฟิลช็อต หอยเชลล์ฮอกไกโดเทมปุระ เพรสทีซาชิมิ กุ้งหวานยักษ์ซาชิมิ หอยนางรม เนื้อพรีเมียมวากิวส่วนต่างๆ สำหรับคนรักปิ้งย่างสั่งได้ทั้งคานิมิโซะ เนื้อโฮบะยากิ หอยเชลล์ฮอกไกโดเนยกระเทียม แถมมีของหวานสุดปัง ไอศครีมแบรนด์ดังฮาเกนดาส ฮันนี่โทสฮาเกนดาส ซูเฟ่แพนเค้กฮาเกนดาส บิงซูอีกสองรสชาติ มะม่วงและสตรอเบอรี่
อะไร
โอ้โหพี่เมย์สุดปัง ปัง ปังปังปัง
ลิขสิทธิ์หนูสติลิขสิทธิ์ไม่ได้เลยโดนตัดแล้วนะบัตรได้แล้ว
มันปังจริงๆไงคือถ้าเกิดคนชอบชาบูก็คือ
เออปัง
love เลย
ใช่เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับคลิปที่แล้วที่เราแบบแนะนำบัตรสมาชิกของ Tenjo ไปเนี่ยสำหรับท่านที่แบบว่าเป็นสมาชิก Tenjo อะสามารถใช้บัตรสมาชิกนั้นอะมาเป็นส่วนลดของทาไดมะได้อีกเพราะเขาเป็นเครือเดียวกันอย่างนี้
อืม โอ้โหแบบนี้ถูกใจเลยใช่เลย
คุ้มใช่
ไหนน้องได้ยินว่าทุกเดือนจะมีเมนูประจำเดือนพิเศษด้วยใช่ไหมอย่างของเดือนพฤศจิกายนนี่คืออะไรคะ
อ่าใช่ ก็คือเมนูพิเศษประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะเป็นเซต Truffle Cheese Series นี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้แบบไกลๆ
ว้าว
ก็จะเป็นแบบเมนูพิเศษประจำแต่ละแพ็กเกจอีกเช่นเคย
อันนี้น่าโดนมากโดนใจ่เลย
ใช
ไหน พี่เสือขอดูหน่อยสิคะว่าเมนูพิเศษมันพิเศษยังไง
อืม เออ ไหนต้องจัดมาแหละใกล้ๆอ่ะใกล้ๆหน่อยไปจ้า
เอ้ยไปดูกันเลย
สำหรับเมนูพิเศษประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ ได้แก่ Truffle Cheese Series ซูชิกุ้ง Truffle Cheese สามสไตล์สุดหรูประจำแต่ละแพ็กเกจ ประกอบด้วย ซูชิกุ้งต้ม Truffle Cheese สำหรับแพ็กเกจพรีเมียม ซูชิกุ้งแม่น้ำ Truffle Cheese สำหรับแพ็กเกจแพลตินัม และอย่างสุดท้ายโบตันเอบิ Truffle Cheese สำหรับแพ็กเกจ Prestige โดยทั้ง สาม เมนูจะเสิร์ฟตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถสั่งได้ไม่อั้นที่ร้านเทนโจและทาไดมะทุกสาขา แพ็กเกจที่ราคาสูงกว่าสามารถสั่งของที่ราคาต่ำกว่าได้
โอ้ยพี่เมย์น่ากินสุดๆเลยว่าแต่วันนี้จะมีภารกิจอะไรให้น้องทำก่อนปะเนี่ย
วันนี้ก็คือข่าวดีจ้าวันนี้ไม่มีภารกิจนะคะ
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มีภารกิจพี่เสือเทนโจใจดีบอกว่าไม่ต้องทำแล้วคือทำมาหลายคลิปแล้วเหนื่อยเหนื่อยก่อนเออแต่ก็มีการฝากฝังมาเล็กน้อย
อือหือ อ่ะเหนื่อยจริง แต่ก็มีการฝากฝังอ่าโอเค
ก็มีฝากฝังมาเล็กน้อยคืออยากให้น้องเนี่ยได้แนะนำว่าน้ำซุปสำหรับน้ำซุปของทาไดมะอะที่แนะนำไปตอนแรกก็มีสี่น้ำซุปแบบมีอะไรบ้างใดๆให้ผู้ชมทางบ้านได้แบบรับทราบหน่อย
อือหือ อืม อืมแค่นี้เองสบายมากเลย
เออ
น้ำซุปของทาไดมานะคะจะมีให้เลือกทั้งหมดสี่แบบได้แก่หนึ่งน้ำซุปซุกี้ยากิที่เป็นน้ำซุปสีดำเนาะแล้วก็น้ำซุปชาบูที่เป็นน้ำซุปใสแล้วก็น้ำซุปใหม่น้องใหม่ทั้งสองแบบก็คือน้ำซุปกระดูกหมูและน้ำซุปต้มยำค่ะ
อ่า อ่า ใช่แล้วก็นอกจากนี้นะคะท่านผู้ชมอ่ะสามารถเลือกสั่งได้ทั้งหมดสองแบบเลยนะคือแบบแรกคือแบบหม้อฮาฟของน้ำซุปแบบนี้กับอีกแบบก็คือหม้อดำโดดเดี่ยวของเราเอาไว้แบบเสิร์ฟแบบซุกี้ยากิสไตล์ญี่ปุ่น
อืม อืม อุ้ยมันต่างกันยังไงอะพี่เมย์
ก็สำหรับหม้อฮาฟนะคะก็คือเหมือนร้านทั่วไปเลยก็คือแบบว่าสามารถเลือกได้สองน้ำซุปที่แบบชอบชอบโดนใจอะไรเงี้ยก็คือเออเลือกได้ปกติแต่ว่าสำหรับหม้อน้องดำอันเนี้ยก็คือสั่งได้น้ำซุปเดียวเออเราว่างไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการสาธิตให้ท่านผู้ชมดูว่าแบบอะไรยังไง
อือหือ ทำไมน้องว่างเปล่า อ๋อ
น้องอ่ะเอาไว้สำหรับทานซุกี้ยากิสไตล์ญี่ปุ่นต้องญี่ปุ่นด้วยนะก็คือจะมีการแบบผัดเนยผัดหอมอะไรใดๆซึ่งน้องพนักงานเนี่ยจะผัดให้ถึงโต๊ะ
อืม โอ้น่าสนใจมากเลยน้องอยากเห็นอันเนี้ย่ขอเลยได้ไหม
เออ ใช ได้ไหนพนักงาน
อ่าไหนน้องพนักงานขอหน่อยค่ะ
โอ้
อือหือ อือหือกลิ่น
หอมแหละ
ใช้ได้ หน้าเหมือนคนหิวนะเราอะ
ก็หิวแหละ ก็หิวอยู่
ไม่ชอบ
ฉันจะกินมันหมู
น้องขอหอมก็ได้ รู้เลยนะเราอะ
รู้เลยนะ
อืม
อุ้ย
หมูหอม
เออ
กลิ่นหอมนี่ก็คือแบบอรบอบอวนมาก
จริงจริงอุ้ย
โอ้แม่
แม่เหมือนผักบุ้งไฟแดง
<laughs> ไม่ได้ปะ อืม
อ๋อ
อ๋อบริการใส่ผักให้ถึงที่นะคะ
อ๋อสไตล์ญี่ปุ่นเขากินแบบนี้เด้อ ปกติเขาใส่ผักปะคะเวลาใส่ลูกค้า ใส่เหมือนกัน
ใส่ให้เลยใช่ไหม อ๋อ
อุ้ย
ไหนพี่เมย์น้องแนะนำเรียบร้อยแล้วแบบนี้เราจะแจก voucher ให้คุณผู้ชมยังไงดีคะ
ง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่ท่านผู้ชมค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะอีกเช่นเคยพร้อมกับตอบว่าในคลิปนี้มีน้องปลาคาร์ฟอะมาแหวกว่ายในคลิปเราอะทั้งหมดกี่ตัว
เหมือนเดิมเลย มีน้องปลาคาร์ฟด้วยเหรอ
ปลาคาร์ฟ
ไม่มีพี่เสือแล้วนะ
ไม่ใช่พี่เสือน้องปลาคาร์ฟมาทั้งหมดกี่ตัวพร้อมกับโพสต์ภาพอาหารค่ะของทาไดมะเมนูที่ท่านผู้ชมอะอยากรับประทานพร้อมกับบอกว่าทำไมถึงอยากทานเมนูนั้นทางเราอะจะคัดทั้งหมดสามรางวัลสามท่านเพื่อแจกรางวัลพิเศษให้ก็คือเป็น
อ๋อ อือหือ อืม
voucher รับประทานทาไดมะค่ะหนึ่งรางวัลได้ทั้งหมดสอง สองท่านรางวัลละกว่า สามพัน บาทนี้เออ
อื มภารกิจตาเหี่ยวกลับมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม่แต่คราวนี้เป็นน้องปลาคาร์ฟนะไม่ใช่เป็นพี่เสือแล้วนะ
ใช ไม่ใช่พี่เสือเพราะวันนี้ไม่ใช่เออไม่ใช่เทนโจพี่เสือก็คือติดภารกิจไม่มาแล้วก็เลยให้น้องปลาคาร์ฟอะมาโชว์ตัวแทนเออพักก่อนพักงานเป็นน้องปลาคาร์ฟแทนอย่าลืมมาสนุกกันเยอะๆนะคะ
ดูดีๆนะ อ่ะ ยังไม่มาพักก่อน โอเค อย่าลืมมาดูกันนะ
อืมแล้วก็สำหรับผู้ชมนะคะ ท่านไหนที่อยากทานอาหารพรีเมียมแบบเรา แล้วก็ชาบูแบบเนี้ย
อืม
สามารถเชิญได้ที่ทาไดมะทั้งหมด สาม สาขา มีที่ เอ็ม บี เค เกตเวย์กำไมแล้วก็ที่นี่ค่ะ เอสพลานาดรัชดา
อืมสำหรับวันนี้นะคะเนียและพี่เมจิก็ต้องขอตัวไปลุยอาหารข้างหน้านี้ก่อน ถ้าเกิดท่านไหนไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ เมนูดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่รายการ
เออ
TenJo Konnichiwa ทาง
こんにちはค่ะ
Facebook Fanpage ของทาไดมะแล้วก็ Tenjo แล้วก็ทาง YouTube ก็มีนะ
ใช่
สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ไปกันแล้วนะฝากร้านใหม่ด้วยนะ
อย่าลืมมากินกันนะ
อย่าลืมมาทานทาไดมะนะคะ